สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการตามหาพระแท้นะครับก็เช่นเคยครับวันนี้ผมอยู่กับท่านวิทยากรอาจารย์สุทัศน์ หุยากรนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
นะครับผมโปรดธนภัทรเป็นผู้ดำเนินรายการ วันนี้เราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องของ พระสมเด็จ Wat Rakang จักรพรรดิของพระเครื่องนะครับ องค์ที่เราจะมาคุยกันวันนี้อาจารย์ก็จะเป็นองค์หนึ่งเดียวของอาจารย์นี่เอง
ครับ
นะครับองค์หนึ่งเดียวเนี่ย เราเรียกว่าเป็นพิมพ์ใหญ่ใช่ไหมครับ
พิมพ์ใหญ่
นะครับพิมพ์ใหญ่นี่อาจารย์อาจจะเรียนถามผมอยากจะเรียนถามอาจารย์ว่ามี มีสามรูปแบบใช่ไหมครับ
พิมพ์ใหญ่เฉพาะพิมพ์ใหญ่นะครับของ
ครับ
Wat Rakang เนี่ยจะมีสามแบบ
ครับ
คือจะแยกตามขนาดก่อน
ครับ
นะครับก็ก็จะมีขนาดก็เรียกว่าทรงใหญ่
ครับ
ทรงกลางแล้วก็ทรงเล็ก
นะครับอันนี้ก็ท่านผู้ชมดูภาพประกอบไปด้วยแล้วเราจะ
ครับ ครับ
อินเสิร์ตภาพให้ท่านผู้ชมไปด้วยว่าพิมพ์ใหญ่คือเป็นแบบนี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่แม่พิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่แม่พิมพ์กลางและพิมพ์ใหญ่แม่พิมพ์เล็กนะครับ
ครับ
อันนั้นก็คือ องค์หนึ่งเดียวของเรานี่เราเรียกว่าเป็นพิมพ์ใหญ่ไซส์
ทรง พิมพ์ใหญ่ทรงใหญ่
ทรงใหญ่นะครับ
แม่พิมพ์หลวงวิจิตร
อ๋อแม่พิมพ์หลวงวิจิตรอยากให้อาจารย์อธิบายเรื่องพิมพ์ใหญ่ ของหลวงวิจิตร นะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับจุดสังเกตอยู่ตรงไหนบ้างครับ
จุดสังเกตหลักๆก็คือ องค์พระจะสมส่วน
ครับ
คือหมายถึงว่าถ้า ลากเส้นตรงจากยอดพระเกศลงไปข้างล่างเนี่ยนะ
ครับ
สองฝั่งจะเท่ากัน
อ๋อครับ
และจุดจุดหลักของพิมพ์ใหญ่ของหลวงวิจิตรก็คือตรงฐานชั้นที่สาม
ครับ
นะครับ จะเป็นปลายออกค่อนข้างจะแหลม
ครับ
แล้วก็ชี้เข้าหา มุมของเส้นซุ้ม
อ๋อครับ
นะครับจะเป็นจุดสังเกตหลัก
ครับ อ๋อครับทีนี้อ่าผมขออนุญาตถามตั้งแต่พระเกศเลยละกันนะครับ
ครับ
พระเกศนี่จะเป็นเส้นตรงหรือจะมีโค้งหรือจะเป็นลักษณะไง
คือของ
มีจุดตายไหมครับ
ของหลวงวิจิตรนะครับเท่าที่ผ่านตามาแล้วก็สัมผัสมาหลายองค์เนี่ยนะครับจะเป็นเกศจรดซุ้ม
ครับ เจจรดซุ้มครับ
กับเกศเกือบจรดซุ้ม
อ๋อครับ
ก็คือไม่ชน
ไม่ชนสักทีเดียว
อาจจะ นิดนึง
นิดหนึ่ง
จะชน
ครับ
แล้วก็จะแหลมแหลมมากเลยแหลมแล้วก็สะบัดนิดนึง
ครับ
นะแล้วกลมมนสวยแล้วก็ช่วง บางองค์ที่สวยมากๆเนี่ย ถ้าถ้าจับวัดฉากนะครับจะเอียงนิดนึง
อืม
จะไม่ตรงลงมาจากข้างบนเลยตรงปลายพระเกศจะเอียงนิดนึง
เอียงซ้ายเอียงขวามีความหมายไหมครับหรือว่าด้านแล้วแต่
ก็ส่วนใหญ่จะเจอเอียงไปทางซ้ายมือ
ซ้ายมือขององค์พระนะครับโอเคก็คือขวามือของท่านผู้ชม
ซ้ายของพระ ครับ ใช่ครับ
ครับอ่าอันนั้นก็เป็นจุดแรกแล้วที่พระพักตร์
ครับ
จะเป็นเหมือนกับบางคนก็บอกว่าเป็นเหมือนกับเหมือนเม็ดพริกไทยหรือมันจะอันนี้พระพักตร์ของ
ของ
องค์หนึ่งเดียวของเราเนี่ย
ของ อาจะเป็นผลมะตูม
เป็นผลมะตูม
จะเหมือนจะออกกลมๆนะครับ
ครับครับ ก็ถ้าถ้าถ้าท่านผู้ชมสังเกตภาพอินเสิร์ตขององค์ผลมะตูมเนี่ยจะเหมือนกับมีลูกตาอยู่ด้วย
ครับ อ่าองค์นี้พิเศษมากเลยผมไม่ทราบว่า
อ่า เออ
เจตนาจงใจหรือว่าความบังเอิญ
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นสีดำ
ครับอืม
ทั้งคู่เลยเป็นเม็ดเล็กๆจริงๆก็คือเป็นอ่าเป็นเศษพระกำแพง
ครับ อ๋อครับ
อาจจะเป็นอ่าพระซุ้มกอดำ
ครับ
ครับ
ครับนั้นก็จากตรงนั้นมาปุ๊บ เรามาดูที่จุดต่อไปก็คือว่า ขนาดขององค์พระ
ครับ
นะฮะตรงหน้าอกตรงเอวตรงแขนเนี่ยแตกต่างกับที่อื่นยังไงครับ
เอ่อ เนื่องจากว่าของหลวงวิจิตรเนี่ยจะ balance ทั้งองค์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอพระเกศลงมาแล้วใช่ไหมก็เจอ
ครับ ครับ
เจอหน้าท่าน
ครับ
นะครับพอเศียรเสร็จแล้วก็จะ เห็นคอน้อยๆนะครับจากแล้วก็ลงมาที่ไหล่
อืม ครับ
ไหล่นี่ก็จะ คล้ายๆกับ อกผายไหล่ผึ่ง
อ่าครับ
นะครับแล้วก็เสมอกัน
อ๋อก็คือว่าถ้าเป็นพิมพ์หลวงวิจารณ์บางทีจะมี
ราบเสมอกันจะ อาจจะไม่ตั้งไหล่นี้
อ่าไม่ตั้งขึ้นมา
จะลู่มาสวยงามแล้วก็มือก็จะประสานลงไปที่มือแขนประสานกันแล้วก็ตรงมือจะเหมือนกับเอามือจับกันเลย
ครับ อืมครับ
จะเป็นคล้ายๆไม่ใช่ว่าเป็นเส้นมาชนกันอย่างนี้นะครับจะมีเป็นตุ่มคล้ายๆเป็นมือประสานกันอยู่
ฮะฮะ อ๋อมีเหมือนกับว่าเนื้อให้เห็นว่ามือเนี่ยประสานกันอยู่ก็จะ
ว่าเป็นมือประสานกันจริงๆ
ครับ
ครับ
แล้วก็ วงแขนขององค์พระของ Ong Neng Deaw เนี่ยผมดูแล้วรู้สึกว่าจะโค้ง
โค้งสวยงามครับสวยงามสมส่วน
สวยงาม ฮะ ฮะแล้วก็อย่างอย่างหัวไหล่ก็ไม่ได้มีข้างไหนข้างหนึ่งสูงกว่ากันใช่ไหม
อ่า จะเสมอกันหมดเลย
อืมครับ
ครับผมหน้าอกก็นูนพองาม
ครับ
แต่ว่าลักษณะเอวก็จะเป็นเอวเอวคอด
อ๋อคอดลงไป
คอดแล้วหายไป
แต่ก็ไม่ใช่ถึงกับเรียกว่าอกวี
ก็จะเรียกว่าอกวีก็พอได้
ก็พอได้อยู่นะครับ
นะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เขาเรียกประมาณเนี่ยก็คือเขาไปเทียบกับพิมพ์ของหลวงวิจารณ์
อ๋อครับ
หลวงวิจารณ์ก็จะมีอกกระบอกอกวีอะไรหลายๆรูปแบบแต่หลวงวิจิตรก็จะมี
ครับครับ
pattern น้อยฮะมีไม่กี่แบบ
ครับ อืมครับนี่พอมาถึงอ่าเราพูดถึงมือที่ประสานกัน
ครับ
มาถึงหน้าตักมีจุดสังเกตอะไรไหมครับว่าหัวเข่าข้างไหนสูงกว่าต่ำกว่าหรืออะไรไหม
จริงๆแล้วเนี่ย พอหัวเข่าใช่ไหมครับพิมพ์ใหญ่จุดสังเกตก็คือมี จีวรพาดลงไปที่
ครับครับ
หัวเข่านะครับ คราวนี้จีวรพาดไปตรงนั้นมันก็จะดูว่าข้างซ้ายจะจะสูงกว่า
อ่า
จะใหญ่กว่าข้างขวา
ฮะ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 
เพราะว่ามันจะมี มันจะจีวรพาดไป
ครับครับ
แต่จริงๆเนี่ยถ้ามองตรงๆแล้วเนี่ยจะสมส่วน
อื
balance ไม่มีอันไหนสูงกว่ากันมาก
ม ฮะ
ครับ
นอกจากจะอาจจะมีเรื่องของการที่ผ่านการใช้งานจะมีการยุบตัวขององค์พระอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณากันขั้นต่อไป
ใช่ครับ แต่ เนื่องจากองค์หนึ่งเดียวเนี่ยมวลสารเยอะ
ครับ
เข้มข้นมากเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
จึงสรุปไม่ค่อยได้ว่าสูงหรือต่ำเพราะว่าก้อนมวลสารก็ไปฝังอยู่ตรงหัวเข่าพอดี
อืม ครับครับ
เลยก็เลยดูแบบ
ใช่มีมีมีทั้งทั้งซ้ายทั้งขวาและตามเดี๋ยวท่านผู้ชมลอง
เต็มไปหมดเลย ครับ
พิจารณาตามรูปที่เราใส่เข้าไปนะครับ
เยอะมากจริงๆ
ตรงนั้นก็คือหน้าตักนี่ท่านนี่ฐาน เราทราบว่าฐานท่านขั้นที่สามเนี่ยจะต้องชี้ออกไปด้านข้างใช่ไหม
ครับ
ขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองมีอะไรเป็นจุดสังเกตไหมครับ
คือมันก็จะเป็นเหมือนกับพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ทั่วๆไปหลวงวิจารณ์ก็ลักษณะเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าอาจจะแตกต่างกันในแต่ละ ทรง
อืมครับ
อันนี้ทรงใหญ่
ครับ
ทรงใหญ่ก็เป็นแบบทรงใหญ่
ครับ
อ่าจะมีทรงกลางกับทรงเล็ก
อืมครับ
แล้วผมจะอินเสิร์ตภาพให้ดูแล้วก็จะได้เปรียบเทียบกันว่า
ได้ได้ ฮะ
ต่างกันยังไง
ครับ
นะครับ
งั้นก็บางอันนี้หลวง หลวงศิษย์นะครับ
อันนี้หลวงวิจิตร
อ๋อหลวงวิจิตรเขาขออภัยครับหลวงวิจิตรเนี่ย
ครับผม
ฐานชั้นล่างเนี่ยเหมือนมีการ นอกจากที่จะเอียงเข้ามาหาเส้นซุ้ม เหมือนกับว่าตรงตรงด้านหน้านี่มีการยุบตัวลงไปเหมือนของหลวงวิจารณ์ไหมครับ
เอ่อการยุบตัวเนี่ยไม่ใช่เป็นการจงใจของการแกะพิมพ์
ครับ
แต่ว่าเกิดจากเนื่องจากว่า แม่พิมพ์จะเล็ก
ครับ
เล็กนิดนึงนะครับเล็กกว่าทรงใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเอ่อเวลาเขาสร้างพระเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ตอนเขาอัดปูนลงไปเนี่ย
ครับ
หนึ่งมันเป็นไปได้ที่ว่าปูนอัดไปไม่สุด
อืม
มันก็เลยเหมือนกับว่ามีโพรงอากาศอยู่ข้างใน
ครับ
นะครับพอโพรงอากาศมันมีอยู่มันก็เลยกดไม่ลงก็ได้แค่นั้นอันที่สองก็คือมีปูนเก่าค้างอยู่
อืม อ๋อกับพระองค์ก่อนหน้านั้น
อ่าเคาะเคาะออกมาแล้วไม่ได้ทำความสะอาดนะครับพอกดไปปั๊บก็จะบุบ
ฮะ ครับ อ๋อ
อ่าพอเคาะมาก็จะเป็นรอยเพราะว่าเท่าที่ผมสังเกตคือมีทั้ง มีรอยบุ๋ม ไม่มีรอยบุ๋มแม้กระทั่ง
แล้วก็ไม่มี
พระที่พิมพ์เดียวกันเลยเนื้อเดียวกันเนี่ยต่างกัน
ครับ ครับ ครับ
ครับ
เพราะว่า ทำกันคนละครั้ง
ทำคนละครั้งใช่ครับ
แค่นั้นเองนะครับก็อันนี้จะเป็นคือเรียกว่าเป็นจุดตายไม่ได้สักทีเดียว
เอ่อไม่ได้เป็นจุดสังเกต
ฮะฮะฮะครับทีนี้มาถึงเส้นซุ้ม
นะ ครับ
ก็จะ ต่างกับพิมพ์ของหลวงวิจารณ์
ครับ
ยังไงนะครับอาจารย์
หลวงก็ไม่ต่างมากนักแต่ว่าหลวงวิจารณ์เนี่ยก็คือทั้งคู่เนี่ยจะเป็นซุ้มผ่าหวายทั้งคู่
ครับ
ในใน Wat Rakang
ครับ
นะครับถ้าเป็นบางขุนพรหมก็จะเป็นเส้นขนมจีนเล็กหน่อย
ครับครับ
เพราะนั้นซุ้มผ่าหวายเนี่ยเนื่องจากว่าของหลวงวิจิตรเนี่ยผมสันนิษฐานว่าแม่พิมพ์ยังเป็นหินสบู่อยู่
ครับ ครับอืมครับ
ทำด้วยหินสบู่เพราะฉะนั้นเนี่ยแกะไปมาก มันไม่เหมือนกับ หินละมีดนะครับมันแข็ง
ครับ ฮะฮะ
พอมันแข็งเนี่ยสามารถกดขูด ได้เยอะเพราะนั้นพิมพ์ของหลวงวิ
อืม
วิจารณ์เนี่ย
อืมครับ
จะคมชัดกว่า
คมชัดเพราะว่าเป็นเป็นหินสบู่
ใช่ครับแล้ว
อ๋อ no no ไม่ไม่เป็นเป็น
เป็น หินละมีด
หินละมีดอะขออภัย
ครับหินละมีดก็คือขูดขัดเพราะนั้นไม่พิมพ์ก็จะลึกสวยงามแล้วก็ไม่พิมพ์ก็ไม่พัง
ครับ ครับ
นะครับแต่หินสบู่เนี่ยแกะไปถ้าถ้าพลาดก็แฉลบแฉลบก็ต้องแกะใหม่หมด
อืม
เพราะว่าอ่อนไงครับพอเนื้ออ่อนแกะไปก็ต้องระวังเพราะฉะนั้นวิธีทำให้แม่พิมพ์ออกมาได้สมบูรณ์ก็คืออย่าแกะลึกมาก
อืม ครับ อ๋อครับ
พอแกะลึกมากแล้วแก้ไม่ได้
อ๋อครับ
ครับก็คือแกะเพราะฉะนั้นของหลวงวิจิตรเนี่ยเส้นซุ้มท่านจะ จะไม่ลึกจะไม่นูนสูงมากนะ
ไม่นูนสูงมากนะ
จะดูพอสมสมส่วน
ครับ
สวยงาม
แล้วก็ทางด้านซ้ายองค์พระก็ลงจรดลงไปที่ฐานล่างเลยถูกต้องไหมครับ
ครับทั้งคือคือเนื่องจากว่าสมส่วน
ครับ
สองฝั่งเนี่ยพอตัดกรอบแล้วปั๊บก็จะลงไปที่ขอบเห็น เห็นสุดหมดทั้งคู่ไม่ได้ตัดแบบลงวิจารณ์ก็คือแค่ข้อสอง
อ๋อครับ ข้อสองครับนั่นก็จะเป็นจุดเป็นจุดสังเกตอีกจุดหนึ่ง
ครับ จุดสังเกตอันหนึ่ง
นะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับออกอรรถรสมากๆเลยครับอาจารย์
ครับ
ในช่วงแรกของตามหาพระแท้กับท่านอาจารย์สุทัศน์และผมโปรดธนภัทรนะครับวันนี้เรา ขอเบรกไว้นิดนึงนะครับเดี๋ยวคราวหน้าคราวต่อไปท่านผู้ชมพบกับ รายละเอียดขององค์หนึ่งเดียวกันต่อวันนี้เราทั้งคู่ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ